มาริโอมาราชบุรีจ้า เห็นคลิปนี้จะรออะไรตามรอยไปเลย
ตาม
วันนี้พามาร้านดูนมโพธารามจริงๆป้าเป็นคนราชบุรีนะขอยอมรับแต่โดยดีเลยคนเดียวหรือเปล่าที่เพิ่งรู้ว่าราชบุรีมีอะไรเก๋ๆแบบนี้
อ้อม แต่ ฉัน
แล้ววันนี้ที่เรามาก็คือร้านดูนมคือเอาจริงๆแค่เห็นข้างหน้าร้านก็แบบขนลุกแล้วนะคิดถึงสมัยเด็กๆอ่ะนี่เนี่ยเขาเป็นบ้านไม้เก่ากว่าร้อยปี
คือ
ที่เจ้าของเนี่ยตั้งใจอนุรักษ์ไว้ก็จะขายพวกน้ำพวกอาหารมีครบที่น่ารักก็คือเขามีการเอาผลิตภัณฑ์ค่ะของชุมชนไม่ว่าจะเป็นกระถางดินปั้นของเล่นโบราณโบราณหรือเครื่องจักสานของโพธารามขายมาโชว์มาจัดแสดงมันเข้ากันมันอบอุ่นไปหมดเลย
เขา และ ไม่ว่า มา
คือรู้สึกเลยค่ะว่าเจ้าของอ่ะเขารักโพธารามจริงๆอ่ะส่วนด้านหน้านะคะ
นอกจาก
เขาก็จะมีด้านหลังโซนที่เราสามารถนั่งทำศิลปะนั่ง
เป็น
paint กระถางได้
แต่
ชื่อว่าดินปั้นโพธาราม Paint Space ที่นี่ก็ยังมีโฮมสเตย์ชื่อว่ากระท่อมสาธุคือครบรสมากๆทุกคน นอกจากคาเฟ่เก๋ๆมุมสวยๆของ antique มุม paint รีสอร์ทเดินทะลุไปด้านข้าง ก็ยังเป็นร้านปิ้งย่างจ้า คือร้านน่ารักมากๆค่ะเป็นความเกาหลีที่ลงตัวกับบ้านไม้เก่าได้ไงก็ไม่รู้ว่าเข้าได้ทั้งสองทางนะคะ
ค่ะ
เข้าทะลุจากร้านดูนมก็ได้หรือเข้าจากด้านหน้าก็ได้ อันนี้ร้านด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ซ่อนความสวยไว้ด้านหลังอ้อมว่าใครเข้ามาก็คือแบบกรี๊ดแน่นอน ไว้รอบหน้านะจะมารีวิวร้านนี้แบบเต็มๆให้ฟังค่ะใครเคยทานร้านนี้มาแล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ราคาเป็นไงรสชาติโอเคไหมจะบอกทั้งสองร้านเนี่ยค่ะ เขาเดินทะลุกันได้นะ แต่เป็นคนละเจ้าของนะ แต่ก็ถือว่าเป็นเครือเดียวกันค่ะ ก่อนเดินทะลุไปทะลุมาเนี่ยอ้อมถามพนักงานเรียบร้อย เขาก็อนุญาตค่ะ แล้วก็อธิบายด้วยว่าตรงไหนเป็นโซนอะไร เป็นมิตรสุดๆเลย ส่วนตัวอ้อมประทับใจเลยนะ เดินขึ้นมาชั้นบนของร้านดูนมค่ะ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ด้านบนการนำภาพเก่าๆค่ะ
เป็น
ของโพธารามจากช่างภาพชื่อดังหลายๆคนเลยติดแสดงโชว์เอาไว้ให้ได้ระลึกถึงบรรยากาศเก่าๆ
มา
ส่วนตัวอ้อมเองก็เกิดในบ้านไม้เหมือนกันค่ะ มาบ้านนี้แล้วก็นึกถึงบ้านเก่าเลย ราคาเครื่องดื่มของเขานะคะ ก็จะอยู่กลางๆ เครื่องดื่มก็เริ่มต้น หกห้า แล้วเมนูอาหารก็คือเยอะมากเลยนะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นราคาของเครื่องดื่ม นอกจากได้แวะชิมขนมอร่อยๆ ชมบรรยากาศโบราณ พิพิธภัณฑ์โบราณ วันนี้อ้อมได้ภาพสวยๆกลับไปเยอะมากๆเลยค่ะลืมบอกว่าที่เนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆถนนท่านัดตามรอยมาริโอมานั่นเองค่ะเอาจริงนะรู้สึกว่าตัวเองอะเชยมากเพิ่งมาย้อนดูค่ะว่าเมื่อต้นปีเขามีกิจกรรมของถนนเส้นนี้ก็จะตกแต่งถนนด้วยธงโบราณด้านบนแบบที่มาริโอถ่ายเลยราชบุรีเหมือนกันก็จริงค่ะ
ที่เรา เพิ่ง นี้
แต่บ้านโป่งเนี่ยอยู่ห่างจากโพธารามอะเกือบ สี่สิบ นาทีเลยหลังจากนี้สัญญาว่าจะมาบ่อยๆ
แต่หลัง
ใครมีตรงไหนเด็ดๆของเมืองราชบุรีเม้นบอกกันหน่อยนะคะ